สวัสดีครับ ผม LITTAN เฮ้ย เราก็ยังอยู่กันกับโบสถ์นี้เดี๋ยวผมจะพาไปโบสถ์อื่นแล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ผมพาโบสถ์อื่น ที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือซากปรักหักพังตรงนี้ มันไม่มีบอส เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะพาไปต่อที่นี่เลย คุกปิดผนึก เพราะว่ามันตรงเนี้ย คุกปิดผนึกมันจะมีบอสอยู่1ตัว ก็ต่อ1แล้วก็2 ถึงไม่มีบอส แต่มันมีมินิบอสตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะผ่านอยู่มั้ง ผ่านแล้ว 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 โอเค ตรงนี้ ไม่มีอะไร วิ่งอย่างเดียวเลย สำหรับคนที่อยากฟาร์ม กระดูกเรียวยาวนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมีเต็มเลย สำหรับคนที่อยากฟาร์มกระดูกเรียวยาว เอาไว้มาทำธนูนะ <laughs> ลูกธนูสิ แกะเยอะเหมือนกันแถวนี้เนี่ย โอเค เรามาถึงแล้ว ซากปรักหักพัง อะไรสักอย่าง มันไม่บอกชื่อ ชื่อไม่ขึ้น เดี๋ยว ทำไมชื่อไม่ขึ้นล่ะ โอเค ซากปรักหักพังทุ่งสุสาน เดี๋ยว ซ่อนตัวอยู่นี่เหรอ มันเป็นซากปรักหักพังที่เล็กๆอะครับ มันไม่มีอะไรมาก มันก็เลยมีแต่หนู <laughs> แล้วก็ของก็จะมีตับสัตว์ป่า ทั้งๆที่เป็นศพคนนะ ไหนวะ ผมกำลังหาศัตรู ดอกบัว ที่แต่เสียงอะ อ๋ออยู่นี่ โห ผมต้องการตีมันให้หมดเพื่อที่จะได้เอาเลือดคืนมา แล้วก็นั่นแหละ โอเค ลงไปเอาของนะครับ ปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องบอสใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ห้องบอส แต่ก็ อย่าได้ดูถูกนะครับ ไอพวกนี้โหด โหดกว่าบอสอีกมั้งเนี่ย มันมีอีกตัวหนึ่ง หรือสองตัว ตัวเดียว โอเค อันแน่ โอ้ กดเร็วไป <laughs> เนี่ยครับห้องนี้ไม่มีเลย แล้ว <laughs> ที่จริงมันควรจะเป็นห้องบอสแหละ แต่ก็นี่แหละ มีแต่พวกนี้อยู่อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ ดีที่สุดสำหรับสายเฟส ถ้าเป็นสายเคียวอะนะฮะ นี่ เคียวปีกนก ผมไม่น่าจะใช้ได้มั้ง มันต้องใช้ค่าเฟสด้วย ผมไม่มี นี่ไง ใช้ไม่ได้เลย สเต็ง 16 เด็ก 16 สะสมสถานะเลือดออก เลือดออกด้วยเหรอ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย มันเป็นการใช้ท่าปีกเทวดา ก็คือฟาดครั้งหนึ่งลอยตัวขึ้นไปแล้วก็ฟาดอีกครั้งหนึ่ง ผมใช้คำว่าลอยตัวนะ มันไม่ได้โดดอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป มันก็มืดจังเลยตรงนี้ โอเค ทีนี้ไปทำปิดผนึกกัน ผมไม่แน่ใจกับบอสตัวนี้เลยฮะ มีเสียงระฆังไหม เดี๋ยวเราค่อยไป <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปตีระฆังกันนะ คุกปิดผนึกเสียงสะอื้น ทำไมต้องเสียงสะอื้นตลอดเลยวะ โอเค ลุยกัน น่าจะเหลืออีกสัก2อันมั้ง ไออันนี้ผมเนี่ยกุญแจดาบหินนะ อ่าฮะ 2อัน โอเค ลุยลุยลุย มีเงาใครตีอยู่ด้วย อ่ะ โดนตีนี่หว่า ไม่ได้ตี โอเค มันเรียกมาไม่ได้ เพราะงั้นผมต้องลุยแบบ <sighs> เนี่ยแหละ ผมไม่ชอบตรงนี้แหละ มันเป็นสถานะน้ำแข็งอะ เป็นเอลซ่าหรือไงวะ นี่ ทำไงวะ สวยอะผมลืมไปว่ามันเคลือบดาบได้ เอื้อ เฮ้ย ดาบผมยาวกว่า เอ้ย ฮ่า ดาบผมยาวกว่า <laughs> ฮิฮิฮิสบายเลยทีนี้ โอเคครับ อ๋อ มันได้ตราประทับราดากอนมา เออ นึกออกละ ตราประทับราดากอนมีอยู่2แบบ ก็คือ1เป็นแบบที่ผมได้มานี่แหละ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบภูพอง ก็คือจะ ให้ปริมาณที่เยอะกว่านี้ ตราประทับราดากอนมันจะอยู่ในหมวดของ ไอ้เครื่องราง นี่ไง นี่ มันจะเพิ่มพลังขึ้นให้กับเราอย่างมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยที่เห็นสีฟ้าๆ พลังชีวิต ความทนทาน ความทนทานนี่อะไรวะ endurance ความแข็งแกร่ง strength ความชำนาญ dex อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไร ก็นั่นแหละครับ แต่ว่ามันเพิ่มให้ก็จริง แต่เราจะได้รับความเสียหายมากขึ้น มีได้ก็ต้องมีเสียนะ <laughs> ก็เลยแบบผมไม่ใช้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก่อนจบวิดีโอ ทำไมไม่มา ทอร์เรนไม่มา โอเค ก่อนจบวิดีโอ ชึบ ชึบ โบสถ์มริกาที่4 มาไหนๆก็อยู่ใกล้ๆละ เปิดโบสถ์ไว้ก่อนเลย โอเค ได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาอีกหนึ่ง ปริมาณการฮิวผมจะได้เยอะขึ้น โอเค วิดีโอนี้แล้วก็ไปที่ซากปรักหักพังทุ่งสุสาน ได้เคียวปีกนกมา แล้วก็มาที่คุกปิดผนึกเสียงสะอื้น ได้ อะไรนะ <laughs> ตราประทับราดากอน แล้วก็มาเปิดโหมดมาริกาที่4 เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ วิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะพาไป ที่จริงผมอยากพามาตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่ามันจะรำคาญเสียงระฆังอะ ขนาดตรงนี้ยังตึ้งตึ้งตึ้งอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะไป หาไอ้อะไรล่ะ ไอ้เจ้าระฆังเนี่ย ไปตีให้มันนอนลงอยู่กับที่ก่อน แล้วค่อยมาตรงนี้กัน หลังจากนั้น ตรงนี้เป็นซากปรักหักพังที่ไม่มีบอส แล้วก็ <laughs> ยังไม่รู้เลยไปไหนต่อ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย เฮ้